สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาเยี่ยมชมตลาดแลงบ้านติ้วของจังหวัดเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ เราเปิดคลิปมาด้วยตึก อาคารเก่าแก่ของที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นสไตล์โคโลเนียลเนาะ เขาก็อนุรักษ์ไว้ตอนนี้ยังไม่มีใครมาทำอะไรนะคะ แต่บ้านติ้วโฉมใหม่ตอนนี้มี 7-Eleven แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตลาดกัน ตรงนี้คือลานจอดรถค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดกันนะคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะถัดจากลานจอดรถก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็จะเข้าได้หลายด้านค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านติดลานจอดรถด้านในนะคะ ก็จะมีแม่ค้าขาย ข้าวสารนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียวดำต่างๆ นานาค่ะ ตอนนี้แม่ค้ายังมาไม่เต็ม 100% นะคะ ยังมีโต๊ะว่างอีกเยอะเลย เจ้านี้ก็กำลังเตรียมก่อไฟ นี่เป็นของขบเคี้ยวทานเล่นนะคะ มีกล้วยเบรกแตก กล้วยฉาบ มันฉาบ มันทอด เผือกทอด น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ไปดูข้างในกันต่อค่ะ มุมนี้มีปลาร้าปลาส้ม มุมนี้มีดักแด้ ไข่มด แล้วก็แมงดา เน้นว่าแมงดาตัวผู้ นี่ผักตามฤดูกาลนะคะ ผักหวาน ผักหวานป่ากองละ50 บาทเท่านั้นเองค่ะ และนี่ผลไม้เฉพาะถิ่นนะ ไม่ค่อยเจอที่จังหวัดอื่นค่ะ นี่คือหมักหลอด น่าจะรสเปรี้ยวแหละ มันมีทั้งพันธุ์หวานพันธุ์เปรี้ยว ฝั่งนี้ก็มีของแห้งผักสดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ พามาดู การทำขนมครก สูตรโบราณนะคะ อันนี้คือไส้ผักใส่ต้นหอม สีขาวของกะทิตัดกับสีเขียวของต้นหอมสวยดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไส้ข้าวโพด น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ พอสุกแล้วแม่ค้าก็จะ ตัดใส่ถุงแบบนี้ขายห่อเท่าไหร่คะ 20 บาทนะคะ ร้อนๆสดๆเลยค่ะ พอเดินมาข้างในก็จะมีแม่ค้าหลากหลายนะคะ ขายของหลายชนิดเลย นี่เป็นปากหม้อยวน ชุดละ 20-30 บาทนะคะ ทำพร้อมทานแล้วแพ็คเรียบร้อยนะคะ ผลไม้ค่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วง มีข้าวเหนียว มีมะม่วงเปรี้ยวพร้อมน้ำจิ้มด้วยนะคะ น่าอร่อยไหมเอ่ย ไปดูข้างในกันต่อนะคะ คลึกครื้นมากเลย เนื่องจากว่าตอนนี้เรามาเวลายังไม่เที่ยงนะคะ คำว่าตลาดแลงก็คือจะขายตอนเย็น เพราะฉะนั้นแม่ค้าเลยยังมาไม่ ครบทุกเจ้านะคะ นี่คือหอยตากนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อย พร้อมนำไปปรุงอาหารได้เลย เอาไปแกงได้เลยค่ะ แกะเปลือกออกให้เรียบร้อยนะคะ มีถุงละ50 บาท แล้วก็ถุงละ100ส่วนนี้คือหอยขมหรือหอยจูบนะ คนเลยเรียกว่าหอยจูบค่ะ นี่น่าจะเป็นหอยโข่งตัวใหญ่ขึ้นมา ส่วนนี้น่าจะเป็นหนังนะคะ ที่ต้มแล้ว หนังวัว หลายเจ้าก็กำลังเตรียม จัด รายการอาหาร และนี่นะคะ คือหมากค้อนะคะ ที่อ่อมแล้วเรียบร้อยพร้อมทาน คนเลยชอบเอาไป บ่ายกับข้าวเหนียวโรยเกลือนะคะ อร่อยค่ะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลหากินยากนะ เพราะมันต้นสูงมากเลย ตระกูลเดียวกับปาล์มนะคะ ต้นสูงกว่าต้นมะพร้าวอีก นี่ก็ไข่มดแดง ไข่อ้วนๆเลย
ไข่มดแดงจ้า เอาไหมคะ
แม่ค้าก็สวยนะคะ ขอชมก่อนนะคะ โอ้กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย อ๋อโห นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือส้มตำคิด
ส้มตำก็มีจ้า
ชุดพร้อม เอาไปตำที่บ้านได้เลยนะคะ เติมแค่ปลาร้าน้ำปลา มีพริก มีมะนาวให้เรียบร้อยนะ เป็นชุดส้มตำคิดนะ ชุดละเท่าไหร่คะส้มตำ
10 บาท
10 บาทนะคะ เอาไปตำเองได้เลยค่ะ น่ารักเชียว
แล้วก็มี
ผักบุ้งนาขายเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้า
ผักบุ้งนา
หอมก็มีนะคะ
ค่ะ
อร่อยเต็มเล็กๆนี่
เอาผักบุ้งนากำหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราขอจ่ายตังก่อนนะคะ จ่ายตังแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปเดินดูต่อว่ามีอะไรอีก ส้มโชกุน และนี่คือผักโขมนะคะ อ่อนๆ เก็บสดๆ ตอนนี้ว่าง แผงว่างอยู่ มุมนี้ขายเห็ดค่ะ มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดขอนขาวนะคะ มุมนี้น่าจะปลาจากแม่น้ำโขง เป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีของขายเยอะมากเลย เป็นศูนย์รวมการจับจ่ายตลาดของชาวจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ นี่มีบรอกโคลี แล้วก็ดอกกะหล่ำ มีเห็ดหอมด้วย เห็ดหอมนี่จากภูเรือหรือว่าจากบ้านแถวนี้คะ อ๋อ เห็ดหอมภูเรือนี่ไงมีป้ายด้วยนะ ขึ้นชื่อเรื่องการปลูกเห็ดหอมนะคะ สวัสดีค่ะ คนสวยทั้งสองคน สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ ใส่ชุดเหมือนกันเลย ชื่ออะไรนะคะ
อา
เป็น
ลินตาจ้ะ
อลินตาเหรอคะ แล้วน้องชื่ออะไรคะน้อง
ไม่รู้
เอ้าไม่
ลินลิน
น้องมิริน โอ้ยชื่อเพราะทั้งสองคนเลย น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ แม่ค้าน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันบ้างค่ะ ร้านนี้มีอะไรขายบ้างเอ่ย ขนมหวานรวมมิตร อุ้ยสีสันน่ากินนะคะ มีลูกชิดด้วย และนี่คืออะไรคะ หลายคนไม่รู้จักนะ นี่คือเมี่ยงมะขามตลาดแลงบ้านติ้ว จัดเซตให้พร้อมผักเลยนะคะ เมี่ยงมะขามขายจังไหนก็จ้า ชุดละ50 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องทำเองให้ยากกระป๋องเบ้อเร่อเลย นี่คือผักที่มากับเซตนะคะ และนี่คือ
น้ำยะนาง
น้ำย่านางนะคะสำเร็จรูปที่คั้นให้เรียบร้อยแล้วปั่นแล้วเรียบร้อยพร้อมเอาไปปรุงได้เลยค่ะ